กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีดราม่าอะไรมากมายเกี่ยวกับลุงพลในที่ผ่านมานะครับ และความเคลื่อนไหวของลุงพลบางอย่าง และคลิปที่ดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับ ดูไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางลุงพลและป้าแตนนะครับ ก็ได้ออกมาพูดคุยกับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับว่า หลังจากที่ได้ดูข่าวที่ทางหมอปลาออกมาโพสต์นะครับ สิบแปด ข้อ ซึ่งทางลุงพลรู้สึกไม่สบายใจอยู่หนึ่งข้อนะครับ นั่นก็คือที่บอกว่าทางลุงพลเนี่ยได้จำกัดการถ่ายทำชีวิตส่วนตัวของลุง เวลาที่เรื่องไม่ดีก็ไม่ให้ออกสื่อ ให้ออกสื่อแต่เรื่องดีๆ ซึ่งทางลุงพลก็ได้บอกนะครับว่าไม่รู้เจตนาของทางหมอปลาว่าจะทำอะไร ซึ่งอาจจะทำให้ลุงพลรู้สึกอึดอัดใจมากๆ ซึ่งลุงพลนะครับได้พูดนะครับว่าทุกวันนี้แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ขนาดอยู่ในบ้านยังถูกแอบถ่ายเลย และก็ไม่อยากจะไปมีปัญหาอะไรกับยูทูบเบอร์และใครทั้งนั้นด้วยและบางครั้งอาจมีบ้างที่อาจจะมีคำพูดที่ดูไม่เหมาะสม ซึ่งก็ไม่อยากให้คำพูดเหล่านั้นมันออกไป ซึ่งมันก็จะดูไม่ดี ซึ่งลุงพลได้บอกนะครับว่าทุกคนก็เป็นกันทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของการพูดจาที่อาจจะดูไม่เหมาะสมบ้าง ซึ่งลุงภูก็มองนะครับว่าเรื่องนี้เราเองสามารถเลือกได้ เลือกที่จะให้คนมองในแง่ไหน ซึ่งถ้าลุงพลจะต้องเลือกให้ภาพในมุมดีๆเท่านั้นออกสู่สาธารณะมันก็เป็นสิทธิ์ของทางลุงพล และลุงภูก็มองนะครับว่ามันก็ถูกต้องแล้ว และทางลุงพลก็ยังได้บอกนะครับว่าทุกวันนี้ก็ยังรักหมอปลาและพี่น้ำฟ้า เหมือนเป็นญาติคนหนึ่งในครอบครัว แต่พอออกข่าวไปทำให้ลุงพลโดนกระแสต่อว่าเยอะมาก และก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ในเรื่องของการที่จะให้ยูทูบเบอร์เนี่ยมอบเอกสารหรือทำข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งก็โดนว่ามานะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำไมไม่ทำ ทำไมเดี๋ยวนี้จะมาทำ ซึ่งลุงพลก็ได้บอกนะครับว่าทุกวันนี้ยูทูบเบอร์เนี่ยเยอะขึ้น มันก็จะคุมไม่ได้ และก็ไม่รู้ว่าใครจริงใจกับลุงบ้าง ซึ่งการขอเอกสารเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของยูทูบเบอร์ ถ้าวันหนึ่งมีข้อผิดพลาดขึ้นมาเวลาออกสื่อไปแล้ว มันจะได้ตามตัวได้นะครับ และทางลุงพลเองก็ได้เคยคุยกับทางทนาย และทนายก็แนะนำว่าให้ทำเป็นข้อตกลงขึ้นมาก็ได้ แล้วก็เซ็นชื่อนะครับ ซึ่งทางลุงพลเองก็บอกว่าดีนะครับ แต่การมอบเอกสารก็จะเป็นการยืนยันตัวตนที่ดีที่สุด ซึ่งก็บอกว่าถ้าใครยื่นเอกสารให้ก็ได้ไม่บังคับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ส่วนใครที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม และทางลุงพลก็ทิ้งท้ายนะครับว่าการที่ยูทูบเบอร์มาอยู่กันเยอะๆมันควบคุมยาก ถ้าให้ดีก็ควรมีข้อบังคับในการอยู่ร่วมกัน มันจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ซึ่งกรณีนี้ลุงภูเองนะครับ ก็มองว่าลุงพลจะขอสำเนาบัตรประชาชนไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ เพราะคนมันเยอะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เป็นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าคนคิดจะทำอะไรไม่ดีก็ถือว่าเป็นการปรามจะได้ไม่กล้า ซึ่งถ้าเป็นตัวลุงภูเอง ใครจะมาถ่ายทำอะไรส่วนตัว ก็จะรู้สึกอึดอัด ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบตุ๊กตาให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าของลุงพลนะครับ เพื่อมีที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ